อดีตศัลยแพทย์ลั่นคดีแตงโมแบ็คใหญ่มาก ถ้ารู้แต่แรกคงถอดใจไม่กล้ายุ่ง บนเพจเฟซบุ๊กของพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้โพสต์ล่าสุดถึงคดีแตงโมโดยบอกว่าบาดแผลเพิ่มมาได้อย่างไรผบ.สถาบันนิติเวชแถลงว่าตรวจบาดแผลครั้งแรก 26 กุมภาพันธ์พบว่ามีแผลทั้งหมด 26 แผลและไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขนี้อีกเลยเรื่อง 11 บาดแผลนั้นตนไม่ทราบจริงๆว่าเป็นข้อมูลจากแหล่งใดนิติเวชแถลงผลการชันสูตรครั้งแรก 14 มีนาคมให้ข่าวสื่อมวลชนว่าแผลขนาดใหญ่ที่ต้นขาระบุได้แค่ว่าเกิดจากของมีคมแต่ยังไม่ชัดเจนว่าเกิดจากใบพัดเรือหรือไม่หลังจากนั้นสื่อมวลชนเกือบทุกสำนักลงข่าวทำนองเดียวกันว่ามี 11 แผลแผลใหญ่เกิดจากวัตถุกึ่งมีคม 4 มีนาคมทีมแพทย์นิติเวชแพทย์ 1 ผู้ช่วยแพทย์ 1 ช่างภาพ 2 ได้ทำการทดลองเปรียบเทียบใบพัดเรือวัตถุพยานกับบาดแผลขวา 5 ซ้าย 8 22 มีนาคมชันสูตรครั้งที่ 2 ซึ่งเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่าคือวันที่มีการประชุมผมก็ได้ยินคุณหมอที่อยู่ในห้องอีกเป็น10 ชีวิตผมว่าในห้องนั้นเกือบ 20 คนก็ได้ยินชัดว่าบาดแผลในเวลานั้นมีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 11 แผลหรือมากกว่านั้นแต่ไม่ถึง 20 แผลแน่ๆแต่ว่าไม่ได้เห็นในรายงานนะเพราะว่าท่านหรือหมอนิติเวชพูดในที่ประชุมหลังจากนั้นก็ได้ไปเข้าห้องผ่าพิสูจน์ในตอนบ่ายซึ่งผลการชันสูตรครั้งที่ 2 มี 22 แผลก็ได้ทำการรายงานผลชันสูตรอันหนึ่งสายลับโรมานอฟแอบสืบมาว่าไม่ได้แจ้งให้กรรมการชันสูตรครั้งที่ 2 ทราบเรื่องได้มีการทดสอบใบพัดเรือกับศพหรือบาดแผลใหญ่ต้นขาขวาเข้าได้กับใบพัดเรือแต่ประการใดไม่ได้บอกให้กรรมการทราบว่ามีทั้งหมด 26 แผลพูดให้ฟังแค่ 11 แผลพอตอนบ่ายกรรมการได้ไปชันสูตรนับดูได้ 22 แผลที่จริงยังมีก้างปลาเล็กๆอีกที่ต้นขาด้านขวาด้านนอกแต่หมอขอให้ไม่ต้องนับหลังจากการชันสูตรครั้งที่ 2 ก็ไม่ได้มีการชันสูตรอีกแล้วยึดตัวเลข 26 แผลไม่ได้ปรับแก้ตามรายงานกรรมการมีการส่งข้อมูลไปให้ตำรวจภาคหนึ่งว่ามี 26 แผลแผลใหญ่เย็บแล้วเป็นรูปตัว S เข้ากันได้กับใบพัดเรือคล้ายกับแผลชาวต่างประเทศเล่ามาถึงตอนนี้คงรู้แล้วว่าทำไมแผลจาก 11 กลายเป็น 22 และ 26 ทั้งที่แผลไม่ได้งอกเพิ่มปล.ข้อมูลที่ได้รับไม่ผิดเพี้ยนหรอกครับดูคลิปและรูปวันละหลายรอบจนเกือบทุกแผลเข้าไปอยู่ในสมองแต่ไม่มีฝันร้ายเลยผมทราบดีว่ารูปวาดนั้นเป็นขาซ้ายด้ามมีเดียวเพราะผมเป็นคนวาดเองทั้งหมดแผลเย็บอยู่ตรงพับไพรโทซึ่งขาข้างขวาไม่มีแผลเย็บแต่จงใจเขียนเป็นขาขวาให้มันผิดโรงน้ำจืดที่มิดเวย์พังซึ่งความจริงไม่ได้เสียเป็นข่าวลวงหวังว่าผู้ช่วยทดสอบกับศพหรือคุณหมอผู้หญิงจะติดต่อมาแต่สิ่งที่ได้รับเกินคาดมาก AF มหึมาจริงๆถ้ารู้ก่อนว่าใหญ่ขนาดนี้ถอดใจไม่กล้าเข้ามายุ่งแต่ตอนนี้ขี่หลังเสือแล้วยังไงก็ต้องเดินหน้าต่อจะทิ้งเพื่อนร่วมทางได้ไง ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ